ครับผมตอนนี้อยู่ที่กองถ่ายนะครับ อยู่ร้านเชอทมอยู่ที่ร้านเชอทมนะครับ นี่เดี๋ยวมาขอ พูดคุยกับพี่เจ้าของผลงานเพลงครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ใครใครเป็นคนแต่งเพลงนี้ครับพี่
คนแต่งตอนนี้ เสียชีวิตแล้ว
อ๋ออันนี้จริงใช่ไหม
อันนี้เรื่องจริงเรื่องจริงใช่ใช่ครับก็เป็นเพื่อน
ทำไมเขาเสียนยัง
เสียนานอะไรครับผมไม่งั้นผมใส่แว่นตาดำมาเพื่อเพราะว่าเนี่ยกลัวคำถามนี้
โอ้ อ๋อมันจะ
ใช่
สะเทือนใจเขาทำไมถึงเขาแต่งให้พี่เพราะอะไรครับหรือพี่ไปขอเขา
ใช่ครับ ตอนนั้นคือมันเป็นฝนตกแล้วมัน
อืม
แล้วทีนี้ประมาณว่าโดนทิ้งมา
อืม
แล้วซื้อเหล้าขาวมาคนหนึ่ง
โอ้มีเหล้าขาวด้วย
คนเล็กด้วยใช่ใช่ครับอันนี้เรื่องจริงอันนี้เรื่องจริงนี่สบาย
โอเคไม่ได้ว่าอะไรก็พูดไปว่า กูจะดูว่าสัมภาษณ์นี่มันจะรู้เรื่องไหมเอา
ประมาณ feel เหล้าขาวคนเล็ก
อืม
คนหนึ่งแล้วก็มานั่งแล้วก็ถามว่าเป็นอะไรมา
อืม
คำถามแรกเลยเป็นอะไรมาก็บอกอกหัก แฟนทิ้งประมาณนั้น
เขาเป็นใครอยู่ดีๆเขาซื้อเหล้าขาวมาให้พี่แล้วถามว่าเป็นอะไรมา
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
เอาประมาณว่ากำลังนั่งดื่มด้วยกัน
เพื่อนคนที่แต่งใช่ใช่ใช่ก็
อ่า เล่าต่อครับผมจะพยายามสรุปให้ได้
เลยว่า ถามว่าอะไรนะเมื่อกี้ <laughs> ถามว่าเป็นอะไรมาแต่เราก็ถามเป็นอะไรมา
เออ เออ เอาแต่แรกได้ไหมขอใหม่แต่แรกอ่ะ
เขาไม่แต่แรกเลย
อืม
อกหักเพื่อนอกหัก
เพื่อน
ซื้อเหล้าขาวมาจะมากินกันสองคน
เพื่ออ๋อเพื่อนอกหักซื้อเหล้าขาวมาหาพี่
อ่าใช่
ต่อเลย
ไอเราก็ถามว่าเป็นอะไรมา
เป็นอะไรมาเขาก็บอกว่า
อ่า อกหักมา
อ่า
โดนทิ้งมาแหละ
อืม
ใช่โดนทิ้งมาก็เลยถามว่าเอ้ย งั้น ก็เนี่ยนั่งกินเหล้ากันนั่งกินเหล้ากันสองคนแต่ตอนนั้นฝนตกนะ
อืม รู้ฝนตก
ฝนตกเสร็จปุ๊บก็ <laughs> หยิบกระดาษขึ้นมาแผ่นหนึ่ง
หยิบกระดาษมาแผ่นหนึ่ง
ใช่แล้วเขียนความระบายความในใจ
ระบายความในใจ
เออ ใช่ ก็เลยมีกีตาร์อยู่มีกีตาร์เลยก็เลยเอามาลองเกาๆดูว่า
อืม
คำแรกเลยคือเขียนลงไปว่าคำที่เธอเคยบอกว่ารักกันน่ะ
อืม
คำที่เธอเคยพร่ำอ่ะเคยย้ำเสมอ
อืม
แล้ววันนี้มาเปลี่ยนอ่ะมันไม่เหมือนที่เคยเจอ
อืม
เธอจะไปหาใครคนนั้นอีกคนมันก็เลยเป็นเพลงขึ้นมาที่เนี้ย
เอองั้นเขาต้นฮุกเถอะถ้าจะมาขนาดนี้แล้ว
<laughs> เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบเข้ากันทุกแล้วประมาณนั้นประมาณนั้นแล้วก็แต่งมาเสร็จปุ๊บก็
แหม เอามาสัก เป็นคำคมเลยมาอืม
เรียบเรียงดนตรีนะคืนนั้นเลย
อืม
เราเป็นคนเรียบเรียงดนตรีเขาเป็นคนแต่งเนื้อร้องขึ้นมา แล้วก็ พอหลังจากวันนั้นประมาณ2 วัน เอากระดาษของเขาใส่คอใส่อะไรเสร็จปุ๊บ ก็มาเข้าห้องอัด
อืม
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็เสร็จได้ข่าวว่าเพลงนี้10 ปี
13 ปี
ไหม13 ปี
ใช่ครับ
จนวงเปลี่ยนไป3 รอบแล้ว เพราะคุยไม่รู้เรื่อง
<laughs>
<laughs> เราเล่นเรื่องจริงอันนี้เรื่องจริง13 ปีแต่อัดใหม่2
13 ปี 13ปี
รอบ
อัดใหม่สองรอบ
กี่รอบ 2 รอบ
ใช่ใช่
รอบแรกปล่อยไปทางสถานีวิทยุสมัยก่อน
สมัยก่อน
ยอดวิวแค่ 40,000 50,000 นี่ยากมากนะแต่ว่ายอดวิวได้เท่าไหร่
ประมาณ 63,000
นี่ 63,000 นะแรกๆเลยเนาะช่วงนั้นเนาะแล้วออกวิทยุบ่อยด้วย
ประมาณใช่ ขึ้น99 FM 99ที่รัตนบุรี
ติดชาร์ตอันดับหนึ่งเลย
จะประมาณ
แต่ว่าตอนนั้นร้องคนเดียวใช่ไหมพี่
นั้น ตอนนั้นร้องคนเดียวครับ
อันนี้มา feat กับ
น้องนัน
น้องนันน้องนันน้องนันอยู่ไหนวะ อันนี้น้องนัน
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับใครเป็นคนแบบ เชิญให้นันได้มาเข้าวงการให้มาร้องเพลงอะไรเนี่ย
พี่แบงค์ค่ะ
พี่แบงค์บอก
เพราะว่าแบบ พี่พอดีรู้จักกับพี่แบงค์สักพักแล้วค่ะตั้งแต่สมัยเรียน
ทำไมถึงได้รู้จักพี่แบงค์เพราะ
อ๋อตอนสมัยเรียนก็หารายได้เสริมพี่แบงค์ชวนมาร้องเพลงด้วย
อ๋อชวนมาร้องเพลง
ใช่แล้วก็พอ ปีนี้แหละค่ะพี่แบงค์ก็ชวนมาร้องเพลงด้วยก็เลยได้มาอยู่ประจำ
อันนี้นัน อัดนานยังเพลงนี้ถึงปียัง
วง ยังค่ะยังไม่ถึงปี
อ๋อแสดงว่าพี่แบงค์อันนี้เวอร์ชั่น2เนาะ
ใช่ค่ะ
เวอร์ชั่น2ทำใหม่เนาะ
เป็นในช่วงที่นันมา
มาอยู่วงกับพี่แบงค์พอดี
อยู่วงด้วยก็เลยได้ featuring ด้วย
น้องนันก็เรียนเอกดนตรีเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเค
น้องบอล
ไอ้นี้กูเดินมาเองได้ไอ้นี่ก็น้องบอลนะครับเล่นรับบทเป็นอะไรครับ
<laughs> สวัสดีครับ เป็นคนนอนครับ
มีคนนอนเดี๋ยวกูต่อยตาแตก เอาดีๆ น้องบอลรับบทเป็น
เป็นคนขับรถครับ
เป็นคนขับรถน่าจะแต่งตัวดีกว่า น่าจะแบบเหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะน่าจะดูดีกว่าเสีย <laughs> เดี๋ยวค่อยดูพี่ดำ
ไม
ดูเสียก่อน
่
เดี๋ยวค่อยดูเสียแต่ถ้าดูดีไอ้ตรงนี้ตัดออก
ถ้าเกิดเสีย เปลี่ยนเปลี่ยน
เดี๋ยว
เปลี่ยนบทเป็นบทหน้ากอง
โอเคนะครับอ่ะอันนี้พี่หนุ่มนะครับเป็น คนเก็บขยะที่ร้าน
ครับพอดีอะไรครับ
นี่ ไม่ใช่ พี่หนุ่มเป็นตากล้องนะเป็นทีมงานถ่ายทำตัดต่อ
ก็รับ ก็ ครับ
โปรดิวเซอร์ทุกอย่าง
อ้าวรู้ได้ไงนี่เป็นไม่บอกเลยนี่พี่
โอเค เอาพี่หนุ่มเป็นใครครับ เอาตอบเลย เออวะ
ก็ มันตอบไปแล้ว
กูตอบแทนเขา
มันตอบไปแล้ว
เอา
ก็ได้รับ หน้าที่จากพี่แบงค์ให้ดูแลโปรเจกต์นี้นะครับก็ กำกับเขียนบทแล้วก็ ถ่ายทำ จากบริษัท Good Work Entertainment ครับ
Good Work Entertainment นะครับได้ข่าวว่าพี่ต่อพี่ดอสจะมาดูด้วย
มาแต่ว่าเพิ่งบอกแกมาสายเพราะว่านางเอกยังไม่มาเลยตอนนี้ไม่รู้อยู่ไหน
โอเคเกิดอุบัติเหตุนะครับนางเอกตัวจริงน้องเหมยลี่อุบัติเหตุนะก็ได้เปลี่ยนกระทันหันอาจจะ
เนี่ยต้องขึ้นรูปเหมือนนี่ตรงนี้ไหม
ช้า ไม่ขึ้น
ไม่ขึ้นเหรอ
<laughs> อันนี้มันไม่ค่อยสาระอันนี้พี่เป็นใครครับมานั่งตรงนี้
อ๋อผมกินซอยจุครับ
<laughs> โอเคเดี๋ยวรอพี่ดำมาแล้วก็เดี๋ยวตอนถ่ายรอดูบรรยากาศเบื้องหลังกันแล้วกันเนาะอันนี้พระเอกของเรา แต่พระเอกตัวเล็กมากต้อง ซีดุ
เฮ้
อันนี้รับบทเป็นอะไรครับเอากูบอกไปแล้ว
ไม่ใช่ บอกไปแล้วเป็นพระเอกครับ
ใครเป็นคนทาบทามให้ได้มาเล่น MV เพลงนี้ครับ
พี่คือพี่แบงค์
อ๋อพี่แบงค์ติดต่อไปนานยัง
ครับ ติดต่อได้ประมาณ6-7 วันแล้วครับ
น้องอาร์มนี่เหมือนหน้าตาคุ้นๆเหมือนอยู่วงเวียนน้ำพุอะใช่ไหม
ใช่ที่ผมไปนั่งตอนกลางคืนน่ะ
ไม่ <laughs> อ๋อไปซื้อ
ตรง5 ทุ่มเที่ยงคืนน่ะ ไปขายบริการเองยอกยอกยอกครับ
<laughs> อันนี้น้องอาร์มเป็นมือกีตาร์วงน้ำพุนะแบบตอนนี้อุ้ยกำลังดังเลย
ครับ นิดหนึ่งครับนิดหนึ่งนิดหนึ่ง
ได้ไปอยู่กับพี่อ้อ
ใช่ครับไปอยู่กับพี่อ้อพงเทพ
เห็นพาทำผลงานเพลงมากมายแล้วก็กำลังมีผลงานเพลงใหม่ด้วยใช่ไหม
มีครับ
เสร็จยัง
ใกล้ๆแล้วครับ
ใกล้จะเสร็จแล้วจะปล่อยเร็วๆนี้เนาะ
ใช่ครับ
ชื่อผลงานเพลงว่า
ยังไม่มีชื่อจำ
เอาเขายังไม่ปล่อยเหรอ
ใช่ใช่ยังไม่ปล่อย แต่ว่ามีเพลงเพลงที่เพิ่ง
เอา
ไอทำมาเมื่อกี้เป็นเพลงของพี่อ้อแหละเราเอามา cover นะครับ ชื่อเพลงยอมยอมเจ็บดีกว่าเสียเธอไป
ของพี่อ้อไพรัตน์
ครับ
คนกรุงเทพเหลานะ
ครับ
โอเคนะครับ เดี๋ยวตอนเบื้องหลังบรรยากาศเป็นแบบไหนเดี๋ยวผมให้ดูโอเค ตัดไปเลย สวัสดีครับพี่ชาย สวัสดีครับ อันนี้พี่รับบทเป็นอะไรครับ
ฮะ
เขาเตรียมกันไว้หมดแล้วเขาอันนี้หมดแล้ว
จ้ะ ก็ครับ
คืออะไร พี่รับ
จ้าจ้า
พี่รับไม่ก็สัมภาษณ์ไงพี่รับบทเป็นอะไรวันนี้มาแสดง
จ้ะ วันนี้ครับ วันนี้ผมต้อง เสียดีครับ เป็นเสียดีครับเป็นเสีย
เป็นเสียใครเป็นคนทาบทามให้ได้มาเล่น MV เพลงพี่แบงค์ครับ
แบงค์นี่แหละครับ
พี่แบงค์ติดต่อไปนานยังครับ
ครับ ก็ประมาณ3-4 ปี5 ปีแล้ว
นั่นแหละ ใช่ไอ้นี่เรื่องมีแต่คนก็พูดอย่างนี้ทั้งนั้นเอาละ
ไม่ใช่ ประมาณน่าจะปีที่แล้ว
อันนี้
ปลายปี
ได้ค่าตัวไหมครับ
นะ โอ้หลังไม่แบบได้เยอะมากครับ
โอ
ได้เยอะมาก
โอเค เดี๋ยวเหลือใครยังไม่ได้ถาม โอเคหมดแล้วเนาะ
ครับ
โอเคเดี๋ยวผมจะปิดรายการแล้วนะอันนี้ก็เป็น
เอา
แบบ
ปิดเร็วแท้เดี๋ยวเพิ่งมาจะปิดอะไรเร็วแท้คุณทองเนี่ย
พี่ จะถามอะไรไม่อันนี้มันเป็นเบื้องหลังเดี๋ยวตอน
อ๋อ
มันจะถ่ายทั้งวันเลยวันนี้เนี่ย
อ๋อครับ จ้ะ
ใช่ตอนเดี๋ยวตอนแสดงเข้าบทไปบ้านผมมันจะถ่ายทั้งวันไม่อยากคุยเยอะเปลือง memory card
โอ้ครับผมโอเคครับ
อ่ะเดี๋ยวให้พี่ดำฝากผลงานเพลงใหม่เลย
ครับผมฝากผลงานเพลงใหม่ผมด้วยครับ ชื่อเพลงว่ายังไงเราครับ14 กุมภานี้พบกันแน่นอนนะครับ
นี่
ช่อง
14 กุมภา
พี่บัวขาวครับผม
ช่องพี่บัวขาวแล้วเปิดได้ข่าวว่าเปิดค่ายใหม่ด้วย
ใช่ครับเปิดค่ายใหม่
ไม่ใช่ค่ายมวยนะค่ายเพลง
ค่ายเพลง
พี่บัวขาวเปิดค่ายเพลงแล้วผลงานกับพี่อ้อไพรัตน์มีไหมครับ
ก็มีครับมี
จะมีหรือมีแล้ว
แล้วพี่อ้อ
ชื่อผลงานเพลงว่า
กึดดอลแปลว่าคิดถึง
กึดดอลแปลว่าคิดถึง
พี่อ้อเป็นพระเอก MV
พี่อ้อเป็นพระเอก MV ได้ข่าวว่าตอนนี้ก็ทำงานประจำอยู่กับที่ร้าน
ที่ร้านตำนานสุรินทร์ครับผม
ตำนานสุรินทร์ด้วยร้านพี่อ้อร้านพี่บัวขาวเนาะ
ครับผม ใช่
โอเคนะครับเดี๋ยวเจอกันเร็วๆนี้กับเพลงผลงานเพลงใหม่พี่ดำนะครับไปแล้วนะครับตอนนี้โอเคครับ
ครับผม ยังไงเราครับผม ครับผม
ผมอยู่กับคนที่แม่เขาไม่อยากให้คบกับผม แล้วเขาก็เป็นลูกหลานยายตรัว คนขี่มอเตอร์ไซค์เวฟเก่าๆเบาะขาดคันนั้น
เออ
เขาขี่มอเตอร์ไซค์ผมไปหาผมที่บ้านของผม แล้วเขาก็บอกว่าพี่ผมต่อยพี่หน่อย
ไม่ใช่ละ <laughs> นี่แม่ผมบอกว่าโอ้ทำไมลูกคบแต่คนเป็นแบบนี้ฮะทำไม
ยังไง
มันเหมือนกันหมดเลยแกบอก
ไม่ใช่หรอก
<laughs> โอ้โตกระตุ้นดำเจโอ้ยเจเขาบอก
ที่สวัสดีท่านผู้ชมวันนี้ผมจะพามาดูเบื้องหลังของนางเอก ซึ่งผมก็ได้มีการเตรียมการไว้อย่างดีผมทำใจอยู่2 คืนที่จะให้ผมมันเข้าฉาก love scene ผมนี่ ก็ไปคุยกับพระเอกตัวจริงบอกว่าเฮ้ยฉันจ้างนาย800เดี๋ยวฉันรับบทเอง ก็มีการตัดต่อนิดหน่อยเดี๋ยวผมจะมาสัมภาษณ์ น้องนะฮะสัมภาษณ์ไปทั้งแบบกากๆอย่างนี้เลยให้ตากล้องนายเข้ามาใกล้ๆสิ ถ่ายไกลเกิน
กลากคืออะไร
คุณชื่ออะไรครับบอกFC ทางกล้องนี้หน่อย
ชื่อ วุ้นเส้นสีค่ะ
วุ้นเส้นสี มันชื่อในมุกหรือเปล่าอะไรเป็นไงมันมีคนชื่อแบบนี้ด้วยเหรอ <laughs> ไม่หมายถึงแต่
เราเล่นค่ะเราเล่นชื่อวุ้นอย่างเดียวค่ะ
ใช่ไหมใช่ไหม ชื่อวุ้นคุณวุ้นนะครับก็วันนี้เป็นเกียรติอย่างมากเลยที่จะได้เข้าฉากเลิฟซีนกับพี่เฉินนะครับ
จริงเหรอคะพี่
ใช่ใช่พี่ก็ทำใจอยู่ คือรู้ว่าจะเข้าฉากเลิฟซีนกับกูคือหน้าเสียเลยใช่ไหมหยอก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 เดี๋ยวเราพาไปดูเบื้องหลังที่อื่นก่อนเนาะพี่เจ้าขุนเนาะให้เขาได้ทำการ makeup หน้าตาของเขาก่อนนะครับแล้วเราค่อยว่ากันโอเคบ๊ายบายจุ๊บๆนะจ๊ะ เฮ้สวัสดีสุขสัปดาห์วันนี้หลังจากที่ผมเป็นว่างจากการไปสาวข้อมือที่ทุ่งสวนาผมก็มาพบกับผู้ชายสองคนที่ ไม่มีสมรรถนะทางเพศที่เหลืออยู่ <laughs> เขาได้ คุณได้สั่งพวกผลิตภัณฑ์อะไรที่เกี่ยวกับการช่วยตัวเองไหม
เขา
เพราะว่าผมมีเมนูแนะนำ
ตรงไหนก็ได้
นั่นคือ ยาสาวว่าวไม่ใช่ มันเป็นยาอย่างดีที่ช่วยในเรื่องสมรรถนะทางเพศเพราะว่าผมนี่ถนัดเรื่องนี้เลยช่ำชองแล้วก็ผมก็ไปวิจัยรู้สึกว่าผมไปเอาหมามุ้ยมาสกัดให้มันดีพอเรากินไปปุ๊บ ไอ้เรื่องตอนที่กินนะไม่ใช่ปัญหานะแต่ว่า รู้สึกว่ากินใช้ไปแล้วแบบคันคุย
พี่เฉิน มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองก็คือแบบ ในการแปลงเพลงผมก็โอเคแล้วพี่เฉินทำแบบยืนเลย แล้วมันก็เป็นคอนเทนต์ของพี่เฉินที่ลงช่องแล้วก็คนติดตามมันไม่เหมือนผม ผมอะ ทำฝืนตัวเองที่ผมมาทำรายการ แบบสนุกอะไรเงี้ยอันนั้นผมก็ชอบนะเพียงแต่ว่าคนที่ติดตามผมแต่แรกไม่ได้ติดตามผมแบบนั้นไง มันเขาติดตามผมด่าวิจารณ์คนทำข่าวทำอะไรนี่นะ
อืม
ผมก็ยังอิจฉาพี่แต่เดี๋ยวผมจะลองปั้นช่องใหม่ ก็จะทำเป็นแบบแนวตลกเดี๋ยวจะเอาคลิปที่รายการทั้งหมดมาลงแยก ประมาณนั้นแล้วก็ พี่เฉินก็จะมี character เรื่องทำเสียง ใช่อยู่ว่าเราไปก๊อปสไตล์เขามาเพียงแต่ว่ามันเป็นเอกลักษณ์ของเรามันก็คือเรา
อืม
ซึ่งคนอื่นไปทำแบบพี่มันก็ไม่ได้ประมาณนั้นนะอย่างแบกิวเขาก็เป็นแบบของฝรั่งไป
อืม
แล้วก็คนภาคไทยไปแต่พี่เฉินก็เป็นแบกิวเขมรอะไรประมาณนี้บางครั้งก็พูดภาษาเขมรลงไปนั้นมันก็เป็นเอกลักษณ์ของพี่เฉินเอง
อืม อืม ก็คือไป cover การพากย์เสียงเข้ามาแล้วก็มาเป็นสไตล์ของตัวเองว่างั้น
ประมาณนั้น สไตล์เราประมาณนั้น มันก็เหมือนเราชอบใครเราก็อยากเห็นเขาเป็นไอดอลแต่ไม่ใช่ว่าเราไปก๊อปเขาทุกอย่างประมาณนั้น
อืม
เราก็มาทำให้มันเป็นแบบของเรา
เพราะว่าขนาดผม หน้าตาแคลสพี่แบงค์แคลสเหมือนกับผมผมยังไม่ไปก๊อปเขาเลยเขาก๊อปผมนั่น
ปิดได้ไหมปิดเลย ขี้เกียจสัมภาษณ์แล้ว
<laughs> เขาก๊อปผม
เอ๊ะวันนี้เราจะได้ฟังภาพถ่ายเขมรไหมเนาะดนตรี มาเลยดนแต่งแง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 ง
เออ
เอ๊ะแกจะร้องไทยหรือร้องเขมรผมก็เลยบอกว่าเฮ้ยแกแต่งแล้วนะ
เออ
แกแต่งแล้วนะ
เออ
ไอ้ภาพถ่ายเขมรอะประมาณนั้น
พูดแล้วขนลุกเลยอันนี้เอา spoil
เอาตรงนี้ไปลงอันนี้เรื่องจริง
เอาพูดเรื่องเอาเริ่มจุดนั้นเริ่มจุดนั้น
เอาเหตุการณ์นั้นไหม ผมนั่งอยู่ข้างล่างแล้วผมก็แบบ พี่เฉิน ทำไมร้องนานจังวะ
เออ
มันเลยเวลาแล้วนะ
เออ
แต่ถ้าบางคนไม่รู้เนี่ยเขาจะคิดว่าผมอ่ะ พูดด่าพี่
เออด่ากูมึงด่ากูซะงั้นหาว่ากูแบบนานเกิน
แต่ ใช่แต่ถ้าพี่เฉินอยู่ตรงนั้นอ่ะไม่ใช่ผมก็ยิ้มตาบิ๊กอ่ะ
อืม เออ เออ
อะไรเงี้ยคือคุยกันธรรมดาแต่ถ้าบางคนไม่รู้เขาจะเข้าใจเป็นแบบนั้นไง
อืม อืม
แล้วทีเนี้ย อาเบิร์ตว่ามันก็เลยมาแล้วนะพี่เดี๋ยวพี่ขึ้นไปหากันหน่อยเฮ้ยยังไม่หมดคิวแล้วมันก็ แต่ว่าพี่เฉินแกร้องมาหลายเพลงแล้วนะ
อืม
เราจะได้ฟังไอ้ไหมเนี่ยภาพถ่ายเขมรเพราะเคยทักไปขออะไรเนี่ย
อ่า
ประมาณนั้น
คือเจ้าตัวเขาผมเคยบอกเขาไว้ว่าผมจะ cover เพลงภาพถ่ายแต่เป็นภาษาเขมรสริน
แต่พี่บิ๊กไม่ได้พูดนะแต่ว่าวงบิ๊กซูดินนี่แหละพูดเขาพูดบอยหรือใครนี่แหละ
อ่าอ่าอ่า อ่า
จะได้ฟังไหมภาพถ่ายเขมร
อืม
สักพักดนตรีมันขึ้นมาเลยอ่ะ
อืมลุ้นเลย
มันจังหวะฮะ
จังหวะจบเพลงพอดี
จบเพลงพอดีแตงแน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 งมาแล้วแล้วก็เลยถามว่าเฮ้ยจะร้องไทยร้องเขมรผมก็เลยบอกว่าเฮ้ยน่าจะเขมรนะเพราะว่าแกแต่งมาแล้ว
อืม อ่า
พี่ก็ขึ้นมาภาษาเขมรเลยไอ้บอยอะไรก็เลยมือกลองก็
อืม บองเด็กยุ่มแต่เองโนก็ตวมแสรบองแสรกยุ่มแลแลยังจะแก
นุ่มเสร ล
ลู
ู
แสรกลูลังกูนังกรอลเวียระเอลหมด เห็นในวงอ่ะ
น้องก็เดินน้องวงมิสึเดินไปถ่ายเลยไปอัดคลิป้อะไรไว้เยอะ
ทั้งเห็น โอ
นั่นแหละอัดคลิปคนเต้นข้างหน้า
เหี้ย
รอเล่น
เอายังไง
ถ่ายพี่
มีเขาส่งมาให้อยู่
น่าจะมีใช่ไหมนั่นแหละ
มีส่งมาให้ชอบตรงที่น้องเขาเป็น เขาเล่นสดได้ดีเหมือน
ขนาดนั้นเลยบ่
improvise
โอ้ขอบคุณครับ
จริงๆ เพราะปกติคือ อินฟลูเอนเซอร์รู้จักกันมาหลายคนแต่ถามว่าผมก็ไม่ค่อยได้ไปสนิทกับใครเพราะว่าผมเป็นคนที่อยู่ในโลกของตัวเองอยู่กับพวกต้นกล้วยกับข้อมือกับคอกวัว
เขา อืม
คอนเทนต์ผมถ้าคนดูจะมีแค่นั้นครับหรือถ้าถ่าย
อืม อืม
MV ผมก็จะถ่ายกันแค่ ผมกับหมูเทน่าซิ่งถ่ายกับคนไม่ค่อยเต็มแถวบ้านผม
ใครกับคนไม่ค่อยเต็มสะเทือนมาถึงกูด้วยเลยทีนี้
แต่พอมาเจอเจ้าขุนทองเขาเป็นคนที่แบบ อิมพไว้ เขาเป็นคนที่ซื่อแล้วก็โง่
<laughs> ชมหรือด่าวะ
คือหลายๆเรื่องที่เขาทำให้ผมรู้ว่าเขาโง่มันก็เลยแบบเอ้ยคนนี้มันน่าคบไว้มันไม่มาโกงมาหลอกเงินเราหรอกเว้ยเพราะว่า
มีแต่เราจะหลอกโกงมัน
ผมเคยใช่ผมเคยคบคนที่แบบมีความรู้มีอะไรเงี้ยใน
ผมก็มีความรู้อยู่แหม
หมายถึงว่าพวกอินฟลูเอนเซอร์หลายๆท่านก็มาหลอกเอาเงินไปหลายแสนไปทำนู่นนี่นั่น
อ๋อ
ก็เลยมีช่วงหนึ่งมีคนถามผมเยอะอันนี้ตอบคำถามแบบซีเรียสนะผมเคยหยุดทำไอ้คลิปแบบนี้ไปประมาณปี2 ปีแหละ
เพราะ
เพราะว่าตั้งแต่โดนโกงเงินไป
อ๋อถ่ายหนัง
ใช่เกี่ยวกับภาพยนตร์ช่วงนั้นกำลังบูมไงตอนนั้น
อืม
ในสุรินทร์ก็คือต้องพี่เฉินแบกิวแน่ตอนนั้นอะไรเงี้ย
อืม
ทีนี้เราพอเราไปโดนแบบนั้นมาเราก็แบบหยุดทำเลยเราไม่อยากทำอะไรเลย เพิ่งกลับมาทำเพลงน่าจะที่บอกอะไรเพลงเต็ดโมงแล้วก็หลังจากนั้นมาก็ทำอีก
อืม
แต่ถามว่าแปลงเพลงมาตลอดไหมตลอด แปลงมาอยู่แล้วเพลงอะไรที่ได้ยินน่ะแปลงมาอยู่แล้วนะได้ยินใน TikTok แผ่นเสียงไม่ต่ำกว่า 1,000 อยู่แล้ว
อืม
แผ่นที่คนมาเล่นต่อ เขาเรียกอะไรนะ
กดเล่นซ้ำอะไรเนี่ยใน
กดเล่นซ้ำอ่ะพันอยู่แล้ว
TikTok
บางตัวช่อง บางเพลงนี้ไม่ได้อยู่ช่องตัวเองเป็นล้านก็มี
เยอะกว่าของเราลงอีก
เยอะกว่ากูอีกไอ้ฮะ
<laughs> จุบของกูไป
แต่ผมไม่ซีเรียสนะคุณเอาไปลงเลยเพราะว่า
เขาติดแฮชแท็กให้อยู่ เขาก็ติดแฮชแท็ก
แต่แค่ยกตัวอย่างนะว่า บางทีบางครั้งไปเห็นของคนอื่น6-7 ล้านก็มีนะ มีฉากเลิฟซีนมาซ้อมกันก่อนไหมมาซ้อมก่อน
มึงไม่ใช่พระเอกครับเฉินคนอื่น <laughs> มึงอย่าเนียน
ไม่เอาคอนเทนต์ผมเอาคอนเทนต์ผมมีอะไรผมเป็นคนที่มีคอนเทนต์เฉย
แต่น้องอ่ะมันอาจจะกลัวพี่เพราะมันไม่เคยเจอไง
ชีวิตจริงไม่มีอะไรนะผมเป็นคนแบบ
อันนี้เป็นเบื้องหลังการถ่าย MV เพลงฆ่าฉันนะ เพลงฆ่าฉันก็มีน้องอาร์มเป็นพระเอก น้องวุ้นเส้นเป็นนางเอกแล้วทุกคนก็เป็นตัวประกอบผู้กำกับถ่ายทำก็เป็นพี่หนุ่ม
ยังใช่ไหมยังเขายังไม่
นี่ก็พี่เฉิน กับพี่ดำ
3 4
นักแสดงเยอะมากเลยนะเนี่ยเชื่อไหมกองใหญ่มากนะ จริงๆผมบอกให้ทำเพจตัวเองด้วย
ถ้าตอนถ่ายอะไรเป็นกิจลักษณะบอกด้วยเพราะผมเป็นคนพูดทางการ
เดี๋ยวกูกระทืบแม่งเดี๋ยวนี้เลยจริงๆเรื่องรำคาญนะเอาเลย
พูดอะไร ไอ้ติดนี้ไม่มี
ฝากเพลงภาพถ่ายของพี่แบงค์อ่ะ
ภาพฆ่าฉันครับ
โอเคฉันเอา
ฝากเพลงฆ่าฉันด้วยนะครับผมนะก็วันนี้ถ่าย MV เนี่ยเปิดกองวันแรกนะครับผมนะก็อาจจะมีอุปสรรคนิดหน่อยนะครับผมแต่วันนี้ได้กำลังใจจากพี่เฉินและก็พี่ดำนะฮะวันนี้เรายอด
พี่เฉินให้พรอ่ะ
ครับผม
ไอ้จริงๆแล้วเดี๋ยวผมจะบอกอะไรให้นะ เดี๋ยวไอ้จริงๆแล้วจะบอกอะไรให้นะ
ครับผม
คือไอ้ที่ผมมาเนี่ยคือผมได้เล่นแค่กี่ฉากนะกี่ฉากบองตรงไปเลยบองตรงเลย
ประมาณ ฉากเดียวครับ
ฉากเดียว
ครับผม
แล้วไม่ได้เด่นด้วยนะเป็นตัวประกอบแล้วเสือกหันหลังใส่กล้อง
แล้ว
เอากูมาฆ่า
คือไม่ไอ้ที่ผมมาคือผมเต็มใจมาเพราะว่าที่ผมมาผมไม่ได้มาเพื่อนนักร้องผมมาเพื่อนนางเอกพี่หยอกหยอกหยอกพี่หยอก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 ผมมาเพื่อนนางเอกมาซุ่มดู
อย่าไปลองโดนแกกระตุ้นนะเมื่อกี้แกเกือบแล้ว
เกือบแล้วเกือบแล้ว
ไม่กระตุ้นแล้วได้ยอดวิว หยอกหยอกหยอกพี่
ถ้าลงคลิปดีๆไม่ดังหรอกต้องอย่างนี้
อย่าลืมนะฮะติดตามผลงานเพลงด้วยถึงแม้ในนั้นจะมีฉากผมกับพี่ดำพี่ดำนี่มีเยอะกว่าผมอีกนะ
พี่ดำมีเยอะกว่า
ผมขอฉากเดียวครับ
ฉากไหนครับ
ใดครับ
คือฉากที่แกเล่นอ่ะแกต้องไปบล็อกเฟซเมียแกนะหรือว่าแกจะให้เพจอ่ะเพจของพี่แบงค์อ่ะไปบล็อกเมียเพราะว่ามันมี18บวกเกี่ยวกับนางเอกอยู่ในนั้นเหรอหรือยังไง ใช่ไหมใช่ไหม
ต้องตัดซีนั้นออก
ผมมาเผาเขาแล้วนะ นั่นแหละก็
จริงๆแล้วมีใช่ไหม
มีไหมมีไหม
เอ๊ะพี่แบงค์ไม่มีดิ
อ๋อไม่มีไม่มี
โอเคครับขอบคุณมาก
ครับผม
เอาเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว
ขอบคุณแล้วเหรอ
ร้อนมาก iPad ร้อน
โยสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
อันนี้ก็เป็น เตรียมข้าวเลี้ยง อาจารย์นักดนตรีมีน้องตั๊กน้องอิ๋มน้องนาย แม่บ้านน้องตั๊กนี่จะเตรียมมา
ที่เป็นเดือดใหญ่ที่สี
นี่ กะเพรา ทำเองเลยเลี้ยงทีมงานกองถ่ายวันนี้อ่ะบอลมาพอดี รอเลยทีเดียว โอเค